안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของ natty จาก Kiss of Life นั่นเอง หลังจากที่เดบิวต์ปุ๊บนะครับก็ได้รับความสนใจจากทั้งแฟนคลับที่ตามมาตั้งแต่ช่วง 16 จนถึงมาตอนนี้เนี่ยแฟนคลับใหม่ๆก็โดน natty ตกเข้ามาเรื่อยๆเลย Kiss of Life เนี่ยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็จบโปรโมทกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับเพลงเดบิวต์ที่มีชื่อว่า นั่นเองนะครับ และดูเหมือนว่าการเดบิวต์ครั้งนี้เนี่ย Kiss of Life นั้นจะได้รับความสนใจไปมากเลยทีเดียว แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นในทุกๆวันเลยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ย natty สาวไทยของเราก็ได้รับแฟนคลับเพิ่มไปจากเดิมมากๆเลย มีคนไทยเนี่ยรู้จัก natty เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็โดน natty ตกเข้าด้อม เป็นมัมหมี่ไทยของ natty เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ด้วยเสน่ห์บนเวทีความสามารถแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่น่าติดตามของ natty นะครับ ใครที่ติดตาม natty มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเด็กที่เดินตามความฝันมาแบบว่ายาวนานมากๆในวงการ k-pop แต่ natty เนี่ยก็ไม่เคยถอยเลย เรียกได้ว่าสู้จนสุดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ย natty ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ได้เดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับแล้วก็เป็นวงที่กำลังไปได้ดีเลย ได้ดีตั้งแต่เริ่มเดบิวต์เลยนะครับ เพลงของสาวๆ Kiss of Life เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากเลย แม่เกาเขาก็รักและก็ชื่นชอบ รวมไปถึงเพลงเดี่ยวของ natty ด้วยนะครับใน Sugar Coat กระแสตอบรับดีสุดๆ ชาร์ตอินเตอร์เอยใดๆเอยชาร์ตเกาหลีเอยเนี่ยก็ดีนะครับ ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่เหมาะมากๆเลย และทางค่ายเนี่ยก็โปรโมทกันแบบจุใจเลยทีเดียว ส่งไปรายการวาไรตี้นะครับ ส่งไปรายการวิทยุขึ้นโปรโมทกันแบบจุกๆ เอาให้เห็นกันแบบโหกี่ stage นับไม่ถ้วนเลยนะครับ ชุดเอยการแต่งหน้าเอยคือใส่ใจมากๆ และ natty เองเนี่ยก็ shine ในทุกๆ stage shine ทั้งตัวเองด้วยแล้วก็ shine ทั้งเครื่องแต่งหน้าเรื่องทำผมเรื่องชุดส่งมากๆเลยนะครับ natty พอได้เดบิวต์แบบนี้แล้วเนี่ยคือทำให้ได้รู้เลยว่าโอ้การรอคอยนั้นเนี่ยมันดีจริงๆ กลับมาครั้งนี้ปังในทุกๆด้าน เป็นการเดบิวต์ที่สมการรอคอยของแฟนคลับ natty มากๆ โดยเฉพาะ Sugar Coat นะครับทำเอาแฟนๆนั้นเนี่ยต้องเก็บเข้าไว้เป็นอันดับที่ 1 ในตอนนี้เลย คือฟังกันทุกๆวันจริงๆ เพลงนี้ดีมากนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง ลองไปหาฟังดูนะครับสำหรับ Sugar Coat จาก natty เหล่ามัมมี่ชาวไทยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเดบิวต์ครั้งนี้ของ natty ใน Kiss of Life นะครับว่าโอเคหรือเปล่า ต้องมีอะไรเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนไหม หรือว่าอันนี้แหละปังแล้วแค่สานต่อความปังไปเรื่อยๆ คิดเห็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ natty กันด้วย เพราะในตอนนี้เนี่ยแม่เกาเขาก็รักและก็เอ็นดู natty กันมาก แม่ไทยเองเนี่ยก็สนใจ natty มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ จากที่มีฐานแฟนคลับเป็นมัมมี่ชาวไทยอยู่แล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ขยายฐานแฟนคลับเพิ่มไปอีกในตอนนี้ รอดูการ comeback ครั้งต่อไปกันดีกว่าว่าจะปังขนาดไหน แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าทางค่ายเนี่ยเขาปูทางและวาง plan มาให้กับ Kiss of Life ในการ comeback ครั้งต่อไปแบบปังๆแล้วแน่นอน คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรา แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ NATTY และ Kiss of Life ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง